ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับสมทบทุนแข้งใหม่ลูตันซื้อนักเตะทำแมนยูรับแจ็คพอตหนึ่งล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับทรัพย์หนึ่งล้านปอนด์เข้าคลังสโมสรหลังจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ขายทาฮิตชองให้กับลูตันส่งผลให้ปีศาจแดงได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับเงินสมทบทุนสำหรับการซื้อนักเตะใหม่หลังจากที่ลูตันทาวคว้าทาฮิตชองปีกชาวดัชมาจากเบอร์มิงแฮมซิตี้โดยลูตันบรรลุข้อตกลงกับตัวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีมาจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยค่าตัว สี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทหลังจากอยู่กับทีมลูกโลกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยได้โอกาสลงเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพไปทั้งหมด ห้าสิบแปด นัดและทำได้ แปด ประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยทาฮิตชองไปให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้แบบยืมตัวเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะขายขาดในปีที่แล้วด้วยค่าตัว หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หกสิบห้าจุดสองห้า ล้านบาทพร้อมกับใส่เงื่อนไขไว้ด้วยว่าปีศาจแดงจะได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขายครั้งต่อไป ดังนั้นการที่เบอร์มิงแฮมซิตี้ขายชองไปให้กับลูตันด้วยค่าตัว สี่ ล้านปอนด์นั้นส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับเงินเข้าคลังสโมสรจำนวน หนึ่ง ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่สิบห้า ล้านบาททันที ชูสละครับทางการโรม่าประกาศยืมลาสมุสคริสเตนเซนจากลีดส์ หมาป่าเหลืองแดงไอเอสโรม่าเปิดตัวราสมุสคริสเตนเซนแบ็คขวาเลือดโคนมอย่างเป็นทางการหลังนักเตะย้ายมาจากลีดส์ยูไนเต็ดในรูปแบบสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลไอเอสโรม่าทีมชั้นนำจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประกาศสัญญายืมตัวราสมุสคริสเตนเซนแบ็คขวาทีมชาติเดนมาร์กของลีดส์ยูไนเต็ดมาใช้งานจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับดีลนี้โรม่าไม่มีออปชั่นซื้อขาดคริสเตนเซนแต่อย่างใดโดยที่ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบหก ปีเลือกสวมเสื้อหมาป่าเหลืองแดงหมายเลข สี่สิบสาม สำหรับสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนี้ผมภูมิใจมากๆที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ซึ่งคุณสามารถรู้ถึงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรทันทีที่ก้าวเข้ามาอยู่ที่นี่ความสำเร็จในเวทียุโรปของโรม่าในช่วงหลังๆมันทำให้ผมอยากมาเล่นที่นี่ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆที่จะได้ใช้ชีวิตทุกวันกับที่นี่คริสเตนเซนเปิดใจทั้งนี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานั้นคริสเตนเซนลงเล่นให้กับลีดส์ทุกรายการ สามสิบ นัดทำไป สาม ประตูนะครับ ชูเสื้อแล้วครับทางการรายที่สองอาร์เซนอลคว้ายูเรียนทิมเบอร์ อาร์เซนอลดึงตัวยูเรียนทิมเบอร์เสริมทัพทางการรายที่สองหลังจ่ายให้อาแจ็กซ์ด้วยค่าตัวรวม add-on อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรและจะได้สวมเสื้อหมายเลข สิบสองแหละครับอาร์เซนอลประกาศยืนยันการคว้าตัวยูเรียนทิมเบอร์ยอดปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างเป็นทางการแล้วทิมเบอร์วัย ยี่สิบสอง ปีจะสัญญากับปืนใหญ่เป็นเวลา ห้า ฤดูกาลหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทละครับนอกจากนั้นทิมเบอร์จะได้สวมเสื้อหมายเลข สิบสอง ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ หลังจากเบอร์นี้ว่างลงตั้งแต่วิลเลียมซาลิบากองหลังชาวฝรั่งเศสเปลี่ยนไปใส่เบอร์สองหลังต่อสัญญาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทั้งนี้ทิมเบอร์เป็นนักเตะรายที่สองที่ปืนใหญ่เปิดตัวดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากคายฮาเวสกองหน้าทีมชาติเยอรมันที่ซื้อมาจากเชลซีแหละครับส่วนดิแคลนไลส์กองกลางทีมชาติอังกฤษซึ่งซื้อมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ